ครับพบกันอีกแล้วกับพวกเราเกรียนกระจุยแอดเวนเจอร์อยากสบายนอนอยู่บ้านตอนนี้แปดโมงครับตอนเช้าอยู่ที่ตรงนี้แถวบ้านนา ก็แวะให้มาเบลกินข้าวเช้า พวก ลุงลุงป้าป้าก็เลยได้อานิสงส์
นะ
<laughs> นานาใช่ป่ะไม่ใช่ลุงลุงป้าป้าก็เลยได้อานิสงส์กินเบอร์เกอร์คิงไปด้วยเลยครับ ก็คลิปนี้เราเดินทางไกลนะไปอุบลเดี๋ยวเราไปเที่ยวผาแต้มผาชนะใดครับ เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันเป็นไงบ้างทุกคนพร้อมไหม พร้อมอุดนี่สภาพพร้อมเหรอเสียงอ่อยจังเลย
กินข้าวก่อน
แล้ว หมดหมดแรงข้าวต้มโอเคครับก็เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกัน มาเบลก็เพิ่งตื่นยังเพิ่งจะหายเมาขี้ตาตักข้าวกิน วันนี้กิน late ไปหน่อยหนึ่งนี่แปดโมงละปกติกินเจ็ดโมงครึ่ง กินแปะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อแล้วมาเบล มื้อเช้าเราที่เบอร์เกอร์คิงเรียบร้อยแล้วนี่ เบอร์เกอร์คิงนี้ผมแวะสามเดือนสามครั้งติดเลยนะ เราก็เก็บของครับเช็ค rack หลังคาแล้วเดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วครับ ยิงยาวถึงอุบลข้าวเที่ยงไม่กิน
เฮ้ยแวะบ้างก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> แหมเองอ่ะ
กินมาขนาดนี้
กินซะคันยังกะว่าชาตินี้จะไม่กินแล้ว
กินตามน้ำหนักตัวกินยันเย็นเลย
โอเค โคราชแล้วจ้า ลำตะคองแล้วช่วงนี้มีหมอกอ่อนๆนะยอดเขา อันนั้นผา ยู เอฟ โอ ครับ เดี๋ยวเราติดไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าจะขึ้นไปแคมป์ แบบดิบๆเลยเนี่ยบนยอดเขาตรงนู้นผา ยู เอฟ โอ รถแฝดครับยานพาหนะในการเดินทางของเราครั้งนี้ นี่รุ่นเดียวกันแหลกหลังคา บรรทุกเหมือนกัน มีพิตตี้เป็นลุงมิ้นนั่นเอง หล่อไม่เบานะลุงเนี่ย ผมจะบอกกับป้าที่ใครจะไปเที่ยวคะ ไปเที่ยวไหน
เที่ยวยกมือขึ้น เออยกมือน้องคนไหนจะไปเที่ยว น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้ย ยิ้มตาเลย
มาอะไรนะ มา เกอชื่อเกอเกอแล้ว
บุรีรัมย์แล้ว อีสานแล้วเด้อเด้อเด้อ ตอนนี้ครับเกิดเรื่องตื่นเต้นแล้วครับรถเรายางแตกหนึ่งคันนี่ครับ เครื่องมือพร้อมครับมิวอกกี้ไม่ธรรมดาโอ้โหไปซะแล้วน้องฮันคุก
การจริงไม่ได้เซตขึ้นใดๆทั้งสิ้น
โอ้ยถ้าเซ็ตก็ลงทุนไป ยอมเสียยาง
โอ้ย
โอ้ยโชคดีครับที่ มียางอะไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปลี่ยนนี่ตรงนี้ก็มีที่เติมลมเลย โอเคครับเดี๋ยวอาจจะต้องแวะพักสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับเปลี่ยนยางก่อน เอายางอะไหล่ลงมาแล้ว อันนี้เป็นยาง เอช ที อันนั้น เอ ที ก็จะต่างกันหน่อยครับแต่ทริปนี้ไม่ได้ลุยมากอยู่แล้วไปได้อันนี้ยางยังใหม่ ตุ่มยังไม่สึกเลยไม่เคยใช้เลยดีกว่ายางเนี้ย แต่ว่าปียางก็น่าจะลึกอยู่ นี่ครับเจอตัวการแล้วนี่ เกียวปล่อยแท่งอยู่นี่ ยาง เอ ที ใหม่ๆอายุประมาณหกเดือนทะลุเลย ก็เก็บไว้ครับเดี๋ยวไปเคลมประกันได้ หลังจากเปลี่ยนยางอยู่ครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางต่อ ช่วงนี้ก็ต้องลองขับช้าๆดูก่อนครับร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบ ดูอาการก่อนว่า ยางอะไหล่ที่ตาเปลี่ยนเข้าไปเบอร์มันเล็กกว่ามันจะมีผลกับการขับการเบรกไหม แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแค่อาจจะทำความเร็วได้น้อยลงนิดนึงก็ไปเรื่อยๆครับยังวันนี้เราก็ทำเวลาได้ดีอยู่ นี่ครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นคันตามเพื่อ จะช่วยดูล้อหลังที่แตกให้ฝั่งขวาก็ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะแต่ว่าขับตามนี่มองเห็นเลยว่าล้อหลังขวามันจะเล็กกว่าหลังซ้าย ประมาณหนึ่งก็ขับตามดูอาการให้ครับ เกือบบ่ายสองครับและกินข้าวเที่ยงง่ายๆครับร้านตามสั่ง กะเพราครับผัดซีอิ๊วเออ มาเบลก็ได้แวะกินข้าวด้วย ง่ายๆครับเร็วๆเดินทางกันต่ออีกไม่ไกลแล้วครับ แวะเซเว่นครับพามาเบลไปเดินห้าง เดินเซเว่นกัน อ้าวมินมาได้ไงเนี่ยอุ้ยบังเอิญจังเลยมาเที่ยวเหรอ โอ้ยมาไกลนะเนี่ย
ตายแล้วสู้ไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ มาเที่ยวเหรอ
เที่ยวจ้า
โอ้ยมาไกลแล้วบังเอิญจังเลยกลับวันไหนอ่ะ
ไปอุบลไปอุบล
เอากลับวันไหนกลับวันไหน
โอ้มาเบลไม่รู้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อเออเออ
พักคืนเดียว
เออแล้วเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะ ทางเข้าวัดภูพร้าว ให้วัดสิรินธรวรารามหรือวัดภูพร้าวนั่นแหละ ทางเข้าก็เป็นป่าครับเขตป่าสงวนเมื่อกี้มีป้ายบอกระวังหมูป่าระวังไก่ป่าด้วยนะ
กระรอก
ที่เขาเตือนอ่ะเขาเตือนว่าระวังไม่สุกย่างให้สุกด้วยหมูป่าไก่ป่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวจะสอยให้หมานๆเลย
มันแบบ
ห้าโมงยี่สิบครับมาถึงแล้วนี่ วัด สิรินธรวรารามเรามาถึงแล้วโคตรไกลเลยนั่งขับจนเมื่อยตูด
หลังหลัง
สรรหามาเป็นไงบ้างครับ สิบเอ็ดชั่วโมงตั้งแต่ออกจากบ้าน
หลังแข็ง หลังแข็งไปแล้ว หลังแข็งไปแล้วจ้า
สิบเอ็ดแล้วจะสิบสองแล้วด้วยโอ้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เหนื่อยก็ไกลครับแต่ต้องมาเดี๋ยวมันค้างคาใจ
สุด
นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างใน ไหนมาเบลมาดูวัดเรืองแสงใช่ไหม นี่ยืนอยู่ตรงเรืองแสงเลย อือหือโอ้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 ระวังล้ม <laughs> มันเป็นหิน สวยไหม อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับวัดก็เปิดไฟแล้ววันนี้วันออกพรรษาครับเขาก็มาเวียนเทียนกัน มาเบลมาเที่ยวไหน นี่ครับมาเบลอยู่ที่วัดภูพร้าววนารามแล้ว ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบนาทีตรงดอกไม้ตรงพื้นนี่เริ่มเรืองแสงแล้วครับตรงนู้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนี้สีมันสดกว่าแล้วก็เดี๋ยว ตรงต้นไม้หลัง หลังโบสถ์ก็จะเรืองแสงด้วย ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วครับเราก็
เกอร์แน่นมาก
กำลังกลับออกจากวัดแล้วเดี๋ยวแวะไปกินข้าวก็เข้ารีสอร์ทแล้วครับ อยู่นานไม่ไหวพอมืดเริ่มได้รูปก็โอเคแล้วก็เลยออกมาเลยยุงเยอะแล้วก็ร้อนครับอบอ้าวฝนจะตก
เด็กหิวแล้วกินโยเกิร์ตลงท้องแล้วเนี่ย
จะรอช้าอยู่ใย
เด็กก็หิวข้าวแล้วไปเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วครับร้านอาหารแถวนี้แหละ ครับออกจากวัดภูพร้าวมาเราก็มากินข้าวครับร้านตรงนี้แหละใกล้ๆวัด มันเป็นวิวริมเขื่อนแต่มืดละมองไม่เห็นเราก็ไม่เป็นไรมากินข้าว แล้วเดี๋ยวจะกลับรีสอร์ท อ่ะเดี๋ยวไปดูสั่งอะไรกินบ้างทุ่มสี่สิบครับมาถึงรีสอร์ทแล้วเมื่อกี้กินข้าวไม่ได้ถ่ายเลยรีบ อากาศอบอ้าวครับพามาเบลมาอาบน้ำนอนก่อน เดี๋ยวพาไปดูครับที่นอนเราคืนนี้
วัวกินนมวัว
ถึงรีสอร์ทแล้วนี่มาเบลกินนมแล้วเนาะ
เอาไม่ได้หรอกไม่รู้จะ
ก็ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วครับสำหรับวันแรกกับทริปเกรียนกระจุยล่องเลาะริมโขงเด้อ อ้าว
เออ
ไม่เด้อ แล้วลูกไปไหนแล้ววะอ้าวเออ
เอาไป ไป โน่นเออ
ก็ เดี๋ยววันนี้ก็คงวันแรกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นผาแต้มแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายยังพี่วัว นอนกินนมแล้ว
พี่วัวบ๊ายบาย